สวัสดีครับอารมณ์มงคลบาดีนี้ติงกั้นซาเลกะย้อมดูน่ะเวดูหนูจะมาเปลี่ยนแลนป๊อซาเลในเง่ปาแมพี่รอท้ายหลุမျိုးติกกันนี่ตั้นเตียอาทิบลูเยตด้วป๊อซวยเล่สู่ดาปาแมติงกั้นซาเลซ่าไลเอาเนาะปรถมะติงกั้นซาเลมาลูกคานี่ปิ๊ดอานีท้าวไลลูกเมยท่าได้เมยท่าได้เมยกวนแม่ရှိတိလက်แม่ခါပြန်ဖြည့်တော့မပားတိဦးเนาะဒီติงกั้นซาထဲมาแท็บပြောပြေးตัวแมอานีท้าวไลอานีท้าวไลลูกเมยไลတဲ့ခါแม่ခါပြန်ဖြည့်မယ် อุปมายีาา่สิบบาทค่ะยี่สิบบาทค่ะยี่สิบบาทค่ะนาเซบาบาเช่นาเซบาบาเช่ลูกจายผดรับผิไปเลกูว่าในปีดอเสีเดาเสียชอบไปขฮันเจนไดยโศ้หน่อยได้ไหมคะลดให้หน่อยได้ไหมลดให้ชอบเบตีหน่อยสุรากาลใน,น,นเนลวเปียรได้ไหมยามาลาลดให้หน่อยได้ไหม ในในเราชอร็อปไปแล้วยามล่ะลุไม่ไ,ได้ตาဖြစ်ပါတယ်ไอ้เฉยမှာแม่ขากา็โลไฮไม่ได้แล้วค่ะโลไฮไม่ได้แล้วค่ะลุပြောล่ะเยโลไฮช็อปไปเนี่ยไม่ได้แล้วค่ะไม่ย่าเรากูရှင်ตามาหมอโ,โลไฮแล้วค่ะโลไฮแล้วค่ะถ้าซวยเนาะช็อปไปทาพี่ตาบาลุပြောดาบาตะไกด้านเนา,ชา,นา,านะช็อปมาไปจนน่ะบาเปเนาะนอก2မျိုးก็ เอาไป3อย่าง50บาทเลยค่ะเอาอยู่แล้วสามโต๊ะเปล่าละยางสุรากาดินีมาอายุสาเวเปล่าละเจ็บบาทาเลยห้าสิบห้าแสนห้าสิบบาทห้าแสนบาทเอา3อย่าง50บาทค่ะงั้นหนูจะเอา50บาทเลยค่ะงั้นหนูจะเอา50บาทเลยค่ะงั้นตาเพีเยงหนู ตํานี้หลูญญนาဖြစ်ပါတယ်จ๋าออယူမဲဟာစစ်ပါလေခါ50ဘတ်ပါရှင်แม่ခါကနေပြီးတော့စံမြန်းဟာစစ်ပါတိုက်လဲခါขอบคุณค่ะတိလိုမျိုးပြောลาแกရဲ့เนาะ50ဘတ်တုံးမျိုးအထောက်ကလေးရပါပြီပတ်စံရှင်းခဲ့ပုံမမိတ်ないအောင်เนาะအခုဆက်ပြီးတော့ဖိုင်းလိုမျိုးຕົງညာနေ300 200 900ဘယ်လိုပြောလဲဆိုတာဆက်ပြီးတော့တင်ပြင်မှာတင်ပြည့်ကျင်တာနဲ့သင်္ကန်းစာလေးเนเนရှေ့ తో ယင်တီးခံပြီးတော့လေးလာပြေးပါ พัฒมาวโตน่าสวยศูนย์ศูนย์เด็กหนึ่งนึ่สวยสองสองปีดอโตสามสามเลโก้สี่สี่สี่งวห้าห้าห้าปีดอเช่า ชาโกหกหกหกคนโกเจเจเจเชโกแปดแปดแปดโกเก้าเก้าเก้าตาแซวสี่สี่สี่สตโกจาโร 1 sky, ิบเอ็ลอเนาะสเตียกลูจะรเอ1ดลูอล์แล้ตัวจารอ11ตัวเปียรมีเนาะนักเตโซลูแล้ยี่ต้เียสวยสาหรือเตียสวยสีนักเซี่ยวสอ่าแล้20ลูสบตัวเยรมีอวเนาะเตียโซลูชัน 100่งรหนึ่งร้อยโลเปียวอะไร่ะเนาะยาตัวเพียงหนึ่งร้อยดีโลเวเปียวจ้าเนาะเตียาเซลหนึ่งรอยสิบาทหนึ้อยบาทไอ้โลเวหนึ่งร้อยยี่สิบสามสิดโลเวสี่บีเปียวตัวเรยอย่ะเนาะในยาจาะร้อยส0งร0อยส ยากันนาบีบีสุดร้อทองกันนาบสามเยทองกันนาสวยพันพันตาเล็ดูดูไปหนึ่งพันสองพันสามพันดิเราเปี้ยวลยอย่ไดทองกระนาบีบีสุดร้นจนรู้ต้องกันนาเปี้ยวไหมต้องหู1หมื่นหมื่นจะต้องหูวหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นนาต้องหัสองหมื่นสองหมื่นดิเราแวะ 30000 40000ဆက်ပြီးတော့ပြောသွားလို့ရရအောင်เนาะတောင်းကဏန်းပြီးပြီဆိုတော့တိမ်ကဏန်းတိမ်ကဏန်းကိုတိ้งကိုထိုင်းလို့မျိုး100000 120000 30000ဒီလိုဆက်ပြောသွားလို့ရပါတယ်ထိုင်းစကားမှာအာကိုဒိန်းပြီးလို့ရှင်ဆယ်ဒိန်းဆိုတာမရှိတော့ဘူးเนาะတို့တို့ကကြတော့ တန်းနဲ့ပြောသွားတယ်ကျွန်တော်တို့အဲဆယ်သိန်းဆိုရင်တို့ကတန်းပေါ့เนาะအဲ့ဒါလေးလည်းမှတ်ထားကြအောင်เนาะတင်းကနာပြီးတော့တာတာဟုလ้านလို့ပြောရเ,เนะาะ1,200,000 3,000,000ဆယ်တောင်じゃတော့10,000,000 10,000,000အာတာတရာဆိုလို့ရှိရင်100,000,000 100ล้าน200ล้าน300ล้านเข้าป่ะพี่วิดีโอนี้ขอส่งที่ญี่ปุ่นไปได้ด้วยเจซูหมายให้เต็มมาเลยเนาะถ้าติดกันซ่าริมมาเปลี่ยนโตขึ้นได้เลยส่วน Subscribe และโนติคลองช่องนี้ก็แห่ไปต่อคู่ต้องสู่ไปนะสวัสดีครับขอบงครับ